นี่เป็นอีกหนึ่งปีครับที่อีเวนต์อย่าง Roblox Innovation Award มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะ เอาจริงๆคือมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่ไปแล้วอะครับ เพราะว่าอีเวนต์นี่เนี่ยมันแทบจะมีดราม่าทุกปีนะ แต่ปีที่แล้วนะครับถือว่าหนักพอสมควร เนื่องจากระบบ gameplay ของอีเวนต์ map ที่เข้าชิง การโกงครับ จะบอกว่าโกงก็ไม่ได้ เดี๋ยวโดนโต้กลับ ต้องบอกว่าเป็นการล่อซื้อนะครับแฟนคลับให้มาโหวต ซึ่งแน่นอนว่าปีนี้ก็ไม่วายครับที่จะมีดราม่าเกิดขึ้นนะครับ จากบรรดารายชื่อผู้เข้าชิงครับ ของ Event Roblox Innovation Award ประจำปี 2025 นี้นะครับ ซึ่งดราม่าเนี่ยครับมันมีอะไรบ้าง แล้วก็มันหนักขนาดไหน มีตั้งแต่ที่มันหนักนะครับถึงเบานะ ซึ่งในคลิปวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ พูดถึงดราม่าของ Roblox Innovation Award ผมขอย่อชื่อนะว่า RIA นะครับ โอ้โห อ่านชื่อยาวเนี่ย ปวดหัวมาก ผมต้องขอเกริ่นก่อนว่าอีเวนต์นี้มันคืออะไร หลายคนที่ไม่เคยดูนะครับ คลิปผมเลย ผมจะบอกเลยว่าอีเวนต์ RIA ครับของ Roblox เนี่ย มันคืออีเวนต์ครับประกาศรางวัลนะครับ เกมดีเด่นประจำปี ซึ่งพูดง่ายๆครับ เปรียบเสมือนกับงานออสการ์ครับ ฉบับ Roblox ที่เป็นการสนับสนุนนะครับ ผู้สร้างเกมครับใน Roblox ครับ ที่จะยกย่องเกมที่ดีครับในแต่ละปี ซึ่งมันก็จะมีหมวดเข้าชิงนะครับ หลายหมวดมากนะ ในอีเวนต์อย่าง RIA นะครับของปีนี้ ซึ่งมันก็มีประเด็นเนี่ยครับเกี่ยวกับประเภทเกมครับ ที่แต่ละเกมนะครับได้เข้าชิง ถ้าจะให้อธิบายเนี่ยคือผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจไม่ยากนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทาง Roblox เนี่ยถึงหยิบบางเกมนะ มาใส่ในหมวดเข้าชิงเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นหมวดอย่าง Best Strategy ครับ ถ้าใครจำได้ปีที่แล้วเนี่ยมีประเด็นเกิดขึ้นนะ ที่อยู่ดีๆเนี่ย map Strongest Battleground ครับ ไปอยู่โผล่ในหมวด Best Strategy ซึ่งตอนนั้นก็มีคนไปบ่นมากมายครับว่าไอเกมนี้มันไม่ได้วางแผนเลยนะ แค่กด spam skill ก็ชนะแล้ว ซึ่งมาปีนี้ครับก็ไม่หลอกเดิมครับ คือมีเกมที่ไม่น่าจะเป็น Best Strategy ครับหลายเกมมาก อย่างเช่น Expedition Antarctica เนี่ย ผมเคยเล่นเกมนี้นะ ผมมั่นใจว่าเกมนี้ไม่น่าจะวางแผนนะครับ น่าจะจัดอยู่ในหมวดอย่าง Survival มากกว่า หรืออีกเกมหนึ่งครับในหมวดเดียวกันอย่าง Forsaken อันนี้ผมขอโทษแฟนเกม Forsaken นะครับ ผมเชื่อว่ามีแฟนเกมเนี่ยดูช่องผมเยอะ คือผมก็ไม่ได้เกลียดเกม Forsaken นะ แต่ผมมองว่าไอ้หมวด Best Strategy เนี่ย มันไม่ได้เหมาะกับเกม Forsaken เลยครับ มันน่าจะอยู่หมวดอย่าง Survival หรือ Horror มากกว่า เกม Dead Rails เนี่ยยังพอว่าได้นะครับ แต่ไอ้2เกมเนี้ยเหมือนมาใส่ครับให้มันเต็มเฉยๆ ซึ่ง Roblox ก็ไม่ชัวร์นะว่าเข้าใจความหมายของ Best Strategy หรือเปล่านะ คือถ้าพูดตามความจริงคือ Roblox ก็ไม่ได้มีหมวดเกมนะ อย่าง Strategy นะครับ หรือเกมวางแผนตั้งแต่แรกครับอยู่แล้ว เหมือนทาง Roblox แกบ้าจี้ครับ อยากใช้หมวดนี้ในการให้รางวัลเกมนะ แต่กลับไม่สามารถหาเกมครับที่เป็น Strategy จริงๆได้อะอันนี้คือผมไม่เข้าใจทาง Roblox จริงๆ ปีหน้าเนี่ยน่าเอาออกนะ หมวดนี้ เพราะว่ามันเละทุกปีจริงๆนะครับกับไอหมวด Best Strategy อีกหมวดหนึ่งครับที่ทาง Roblox เนี่ยจัดเกมแบบสุ่มนะ จนไม่น่าให้อภัยครับ กับหมวดอย่าง Best Role Play and Avatar Sim Experience ซึ่งในบรรดาเกมที่เข้าชิงครับ มันมีเกมอย่าง A Dusty Trip ผมย้ำนะว่าเกม A Dusty Trip กับเกม Grow a Garden คือ Grow a Garden เนี่ยไม่ใช่ Role Play แน่นอนนะมันเป็นเกม Simulation มากกว่านะครับ แล้วก็ไม่ใช่เกม Avatar Sim ด้วย เพราะมันแต่ง Avatar ไม่ได้ แล้วก็เกมอย่าง A Dusty Trip อันนี้ผมเคยเล่น เป็นเกมแนว Survival มากกว่าเกมแนว Role Play กับ Avatar Sim นะครับ แต่ทาง Roblox จัด 2 เกมนี้ครับมาใส่ประเภทเกมนี้ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับที่มองว่าหมวดเกมกับเกมที่มันเข้าชิงเนี่ยมันไม่ตรง เพราะว่าก็มีคนอื่นนะครับที่มองแบบเดียวกันนะครับ ใครที่คิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะ แต่ผมมองว่าไอ้หมวด Best Strategy เนี่ยอันเนี้ยควรถอดนะจากรางวัลของปีหน้านะครับ เพราะว่ายิ่งทำยิ่งเละนะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งครับที่เอาตรงคือมันก็ไม่ได้ผิดที่ทาง Roblox หรอก แต่ว่าแฟนเกมหลายคนครับรู้สึกแบบเดียวกันก็คือ เกมที่เข้าชิงในปีนี้ครับมันซ้ำซ้อนเยอะมาก อย่างเช่นเกมอย่าง Danny World Grow a Garden แล้วก็ Forsaken นะครับ ที่ไอ้3เกมเนี้ยปรากฏเข้าชิงนะ สูงถึง 3 หรือ 4 รายการติดเลย จนหลายคนมองว่า โอ้โห พี่แกเนี่ยจะเอาทุกสาขาเลยเหรอ คือมันก็เยอะเกินไปอะครับ คือผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าปีนี้เกมที่เข้าชิงครับ มันไม่ค่อยหลากหลายครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ผมต้องใช้ว่าเป็น overrate หรือเกมที่คนเล่นเยอะนะ ต่างจากเกมที่มันเป็นเกมแบบน่าเข้าชิงจริงๆครับ แต่ว่ากลับไม่ได้โผล่มานะในปีนี้ ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนที่ Roblox แกเนี่ยเปิดรับเกมที่เข้าชิงนะครับ หลายคนก็น่าจะโหวตเกมที่แกชอบกันนะซึ่งก็ไม่ค่อยแปลกใจที่ทำไมหมวดอย่าง Best Strategy กับหมวดอย่าง Role Play กับ Avatar Sim เนี่ยครับ มันถึงจะเพี้ยนนะครับ แต่ก็อันนี้ต้องโทษที่ทาง Roblox ในการจัดนะ คือแกดันจัดตรงฉินเลย แกไม่ปรับเปลี่ยนเลยเหรอ เนื่องจากหมวดเกมเนี่ยมันไม่ได้เข้าครับกับรางวัลที่ชิงเลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งครับที่เกิดขึ้น อันนี้ไม่ผิดหมวดนะครับ หมวดตรง แต่ว่า ทีมงาน Roblox ที่คัดคนเข้าชิงครับ อันเนี้ยไม่น่าให้อภัยครับ เพราะว่าในหมวดอย่าง Best UGC Item ครับ มันจะมีไอเทมหนึ่งนะที่เป็นหมวกครับ มีชื่อนะว่า Distress Black Hat Backward มันคือหมวกใส่กลับด้านนะครับ โดยมีคนไปค้นพบนะว่าหมวกใบนี้ครับ เป็นหมวกที่ก๊อปฟรีโมเดลมานะครับ จากเว็บไซต์ Sketchfab คือเป็นฟรีโมเดลอะครับที่ไม่ได้สร้างเอง ไม่ได้ครีเอทีฟเอง แต่ว่าเอาโมเดลทั้งดุ้นครับ ไปทำเป็นไอเทม UGC ไปขาย แล้วทางทีมงาน Roblox เนี่ย สนใจไอเทมนี้ครับ เลยหยิบมานะ เป็นหนึ่งในไอเทมครับสำหรับการเข้าชิงรางวัลครับของ RIA โอ้โห คือถ้าประกาศผลมาเนี่ย ไอเทมนี้ชนะนะ ดราม่าแน่นอนครับ เพราะว่ามันคือการตบหน้านะเหล่าทีมงานสร้างไอเทมครับ UGC ของ Roblox ทุกคนเลย คือแทนที่หลายคนที่สร้างไอเทมสวยๆอะครับ จะได้รางวัลกันนะ กลายเป็นว่าไอคนที่ขี้เกียจครับ ดันชนะรางวัลซะงั้น แล้วก็มันเป็นการที่ยึดตำแหน่งนะ ผู้เข้าชิงครับที่ดีกว่านี้ด้วย คือผมเชื่อว่าไอเทมที่ทาง Roblox หามาเนี่ย มันน่าจะมีที่ดีกว่านี้นะ แต่ทาง Roblox กลับเลือกนะครับไอเทมที่ ไม่โอเคมาเป็นไอเทมก๊อปปี้ด้วยนะ หนังซ้ำไอหมวกใบนี้ครับ มีคนก๊อปปี้นะครับทำซ้ำซ้อนด้วยนะประเด็น ไม่ชัวร์ทางทีมงานใช้ตาหรือใช้อะไรดูนะครับ ถึงหยิบไอเทมนี้มาในการเข้าชิงได้ แล้วก็อีกประเด็นดราม่าหนึ่งครับ กลับมาที่เรื่องของหมวดเกมที่เข้าชิงนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวของหมวดเกมอย่าง Best Shooter ไอหมวดเนี้ยทั้ง 4 เกมนะ มันตรงปกตินะครับ แต่มันจะมีอยู่เกมหนึ่งที่ช่วงต้นปีเนี้ยมันมีดราม่าก็คือเกมอย่าง Phantom Force ครับ คือผมไม่ได้ทำคลิปดราม่าเรื่องนี้นะ แต่ผมก็ติดตามดราม่านี้อยู่ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมจะขอสรุปสั้นๆง่ายๆนะว่า ทางทีมงาน Phantom Force ครับ เมื่อช่วงต้นปีนี้โดนแฉนะครับ โดยช่องอย่าง Strider ที่ก็ได้มีการบอกนะว่า ทางทีมงาน Phantom Force ครับ ส่วนใหญ่ครับ เป็นคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆครับทำนองว่าเป็นเปโดแล้วทางทีมงาน Phantom Force ทุกคนนะครับ ไม่เปิดเผยข้อมูลนี้ครับ หรือประกาศเลย ปิดบังข้อมูลนี้กันหมดครับ คือมีคนทำผิดในกลุ่มก็ช่วยปิดบัง แล้วมันจะมีอยู่เคสหนึ่งครับ ที่เป็นตัวของ Content Creator ของเกม Phantom Force อย่างช่องจุกนะ ที่ล่าสุดเนี่ยเขาติดคุกไปแล้วนะครับ จากการที่ว่าช่องจุกเดินทางครับไป 10 ชั่วโมงครับ ไปหาเด็กครับ เพื่อไปมีอะไรกัน ผมย้ำนะว่านายคนนี้ยอมขับรถไป 10 ชั่วโมง เพื่อไปมีอะไรกับเด็กนะครับ โอ้โห เป็นเรื่องนึงที่ คือร้ายแรงมากนะ ในวงการ Roblox นะครับ แล้วก็วงการของยูทูบเบอร์ Roblox ด้วย ซึ่งทางตัวของ Phantom Force เนี่ยก็มีการเชิญในคนนี้นะครับ มาเป็น content creator ซึ่งเอาจริงๆ คือที่มันเป็นปัญหาก็คือทางตัวของทีมงาน Phantom Force อะครับเขาทราบอยู่แล้วนะว่าช่องจุกมีปัญหานี้ครับ แต่ทางตัวของทีมงาน Phantom Force แล้วก็น่าจะเป็นตัวของฝั่งหัวเรือด้วยนะครับ เจ้าของเกม Phantom Force อย่าง Acid Angle เนี่ยมองว่าจู๊เป็นคนดี เพราะเขาสัญญานะว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก สุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ติดคุก อันเนี้ยครับก็เป็นปัญหาที่ว่าทำไมหลายคนถึงไม่โอเคนะที่เกม Phantom Force ครับถึงมาเข้าชิงด้วย ในความคิดส่วนตัวผมนะ นอกจากดราม่านะครับ เกม Phantom Force มันเป็นเกมที่เก่าแล้วอะครับ มันไม่ค่อย peak นะ เหมือนเกมอื่นนะครับ โดยเฉพาะกับ Rival แล้วก็ Phantom Force เนี่ย มันเพิ่งจะมาอัปเดตต่อเนื่องเนี่ยประมาณช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะโดนปล่อยพอสมควรครับ แต่ว่าเพิ่งจะกลับมาอัปเดตที อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าใครจะชนะนะครับในหมวดของ Best Shooter นะ ซึ่งนี่ก็คือดราม่าทั้งหมดนะครับของอีเวนต์อย่าง RIA นะ ก็หวังว่าจะไม่มีดราม่าเพิ่มนะครับ อาจจะไปมีดราม่าเพิ่มอีกทีก็ตอนนู่นนะครับ จบอีเวนต์นะครับ ประกาศผลในงาน RDC นะ ปีนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับกับประเด็นนี้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม